ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเบตงร่วมกับชมรมลูกเสือชาวบ้านและชาวบ้านจิตอาสาอำเภอเบตงร่วมการประดิษฐ์ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีจากผ้าไทยชนิดต่างๆเพื่อนำไปตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในงานกาชาดประจำปี 2565 ค่ะนางมาเรียมจาหวังพัฒนาการอำเภอเบตงพร้อมด้วยนางนุชนาจันทรมงคลชมรมลูกเสือชาวบ้านและชาวบ้านจิตอาสาอำเภอเบตงร่วมการประดิษฐ์ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีจากผ้าไทยชนิดต่างๆเพื่อนำไปตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในงานกาชาดประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด9ทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยในวันที่ 8-18 ธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาและทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยครบ 66 ปีค่ะด้านพัฒนาการอำเภอเบตงได้เปิดเผยค่ะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยทรงวิริยะอุตสาหะตรักตรำพระวรกายด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลด้วยน้ำพระทัยที่เมตตาเพื่อให้พี่น้องประชาชนประสบกนิกรชาวไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีชาวอำเภอเบตงจึงได้พร้อมใจกันร่วมถวายความจงรักภักดีโดยการนำผ้าไทยชนิดต่างๆมาประดิษฐ์เป็นผีเสื้อที่มีความสวยงามมีรูปแบบรูปลักษณ์ลวดลายที่หลากหลายและถือเป็นการร่วมทำสิ่งที่ดีถวายแด่พระองค์ท่านซึ่งผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีจากผ้าไทยเพื่อนำไปตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในงานกาชาดประจำปี 2565 ค่ะภายใต้แนวคิด9ทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย 8-18 ธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครสำหรับผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีนี้ค่ะได้มีแนวคิดมาจากเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบ้านถ้ำติ้วอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2525 ได้ทรงมีพระราชสวนีกับราษฎรความว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่าซึ่งนับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันป่าไม้ทั่วประเทศไทยล้วนมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสร้างคุณค่าสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนค่ะรวมไปถึงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับทรัพยากรทางธรรมชาติโดยผีเสื้อยังถือเป็นแมลงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศด้วยเพราะน้ำพระราชฤทัยแห่งองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและน้อมนำแนวพระราชดำริพระราชสวนีในการร่วมกันปลูกป่าปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติอันแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่พระองค์ท่านค่ะสำหรับภายในงานกาชาดปีนี้นะคะได้มีการจัดนิทรรศการการเล่นเกมค่ะอาทิสอยดาวเสี่ยงโชคชิงรางวัลเวทีการแสดงร้านจำหน่ายสินค้าหลากหลายและร้านอาหารต่างๆชมนิทรรศการถ่ายรูปเช็คอินรับกล้าไม้ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะและจัดเต็มให้เดินเที่ยวกันอย่างสนุกสนานและในปีนี้มีการจัดงานเป็นพิเศษในรูปแบบผสมผสานทั้ง on ground และทางออนไลน์ 24 ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์งานกาชาด .com อีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้